วันนี้วันที่ 10 มีนาคมนะครับ ไปนาฬิกาทำงาน โอ้ทำงานโคตรดีเลยนาฬิกาเนี่ย 7:40นะครับ มีคนสอบถามมาว่า 85.1 นะครับ มีคนสอบถามมาว่าไอ้ตัวกริดเงินที่ผมใช้เนี่ยมันให้ไฟวันละเท่าไหร่ ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผม รีวิวไปจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้เอามิเตอร์จากตัวนั้นนะครับ ฝนตกหลายวันละนะครับเอามิเตอร์จากตัวนั้นมาติด เพื่อเช็คดูนะครับ โอเคเราจะมาดูกันว่าตั้งแต่ 7:40 ไปจนถึงค่ำเนี่ยไอ้ตัวกริดเงินตัวนี้กับแผง550 วัตต์เนี่ย จะให้ไฟไปกี่หน่วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ไอ้ตัวมิเตอร์ตัวนี้มันจะเริ่มที่ 0.5 นะครับ ถ้า 0.3 0.4 เนี่ยตัวเลขข้างล่างจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นที่ 0.5 ขึ้นไปนะครับ กระโดดไปที่ 0.7 เลยทีเดียวนะครับอ่ะก็เริ่มขยับแล้วครับ แดดเริ่มมีวันนี้ นะครับ โน่นฮะแผงโซลาร์เซลล์เราอยู่ตรงโน้น นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน จะอัปเดตเวลาให้เรื่อยๆครับว่ามันจะวิ่งไปที่เท่าไหร่กันแน่โอเคครับ อัปเดตเวลาครับ อย่าเพิ่งเบื่อผมนะ 9 โมงฮะ 0.9 แอมป์นะครับ กริดเงินตัวเล็กๆวันนี้แดดน่าจะดีอยู่นะครับเพราะว่าฝนตกมาหลายวันแล้ว นี่นะครับ มิเตอร์ก็หมุนไปเรื่อยๆตอนแรกมันเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ไม่รู้ละ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ผมถ่ายเมื่อกี้แล้วค่อยมาบวกลบกันนะครับ น่าจะเป็น 0.1 นะเพิ่งไป 0.1 หน่วยอะไรกันนะครับ ยังไม่กระดุกกระดิกอะไรมากมาดูกันครับว่าวันหนึ่งเราจะได้ไฟจากไอ้ตัวกริดตัวเล็กๆสู้ชีวิตของผมเนี่ยไปสักกี่หน่วยกันโอเคครับ 9:30ครับ ไฟไปที่ 1.1 แอมป์นะครับ หม้อไฟทำการเดินหน้า ยังไม่เต็มกำลังเท่าไหร่ กริดเงินก็ทำหน้าที่ต่อไปครับยุ่งเหยิงเหมือนเดิมนะ <laughs> แผง500นะครับ แผงเดียวนะครับอีกแผงหนึ่งเนี่ยเป็นของข้างบ้านนะครับ เพราะว่าถ้า2แผงเนี่ยมันดันขึ้นไปที่ประมาณ3แน่นอนนะครับ แต่เนี่ยใช้แผงเดียววันนี้ก็คงเต็มที่น่าจะได้ประมาณสัก1 จุด มันได้ 1.8 ไม่นานนะครับเพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้วก็จะ drop ลงมาเหลือประมาณ 1.5 1.6 นะครับเดี๋ยวเครื่องร้อนๆผมมาให้ดูอีกทีนึง นะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้มันจะไปกันสักกี่หน่วยกันตอนนี้ไปที่ 0.2 หน่วยนะครับเราเริ่มที่ 85.1 เนาะตรงเนี้ย นะฮะตอนนี้มันไป 85.3 นะฮะไป 0.2 ละโอเคครับสู้ต่อไป 9:53นะครับเดี๋ยวจะออกไปทำงานก่อน ไปตอนนี้ 1.2 นะครับ ถ้าผมกลับมาทันผมจะถ่ายช่วงบ่ายให้ดูนะครับบางคนถามว่าผมเป็นคนขายไหมไม่ครับผมเป็นผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ แค่ผมซื้อมาใช้แล้วก็ รีวิวให้ทุกคนดูนะแดดนอกเปียงเลย รีวิวให้ทุกคนดูว่าใช้อุปกรณ์ตัวนี้แค่นี้ มันคุ้มค่าไหมที่เราจะซื้อนะครับถ้าใครแอบสนใจอยู่ก็คือแบบว่าไม่ต้องซื้อมาลองเองเหมือนผมนะฮะ ถ้าเกิดดูจากคลิปของผมแล้วก็ว่า ถ้าเราซื้อมาใช้แล้วเนี่ยมันโอเคก็ซื้อนะผมไม่แนะนำให้ ซื้อหรือไม่ซื้อนะฮะ ทำคลิปไว้เนี่ยก็คือแบบว่าเป็น แนวทางในการตัดสินใจมากกว่านะครับเนี่ยประมาณ 10 โมงไฟก็ได้ 1.2 แอมป์นะฮะ ก็คือถ้าเกิด ผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะวัดดูนะครับเวลาตู้เย็นทำงานนะฮะหรือว่าตู้แช่ทำงานเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณตู้เย็นก็ 0.6 นะฮะตู้แช่ก็ 0.6 อะไรประมาณนี้ถ้า 1.2 ตอนนี้ตู้เย็นกับตู้แช่ทำงานพร้อมกันก็คือไฟ อะไรนะ ไฟหน้าบ้านเนี่ยมันไม่ทำงานอะไรนะครับ อยู่เฉยๆปกติเลยนะครับ หม้อไฟไม่หมุนนะครับ โอเคครับเอาไปเป็น guideline เนาะ เวลา 11 โมงครับกลับจากทำงานละ 1.5 นะครับ แดดเนี่ยไม่ยังนะครับข้างนอก 1.5 นะครับ เพิ่งได้ไฟไป 0.7 หน่วยเองนะครับ คำคิงดูหน่อยสิอ๋อ วันนี้เย็นฮะวันนี้ อากาศ ร้อนอยู่แต่ข้างในบ้านเย็นนะครับ 1.5 ที่เวลา 11 โมงจาก 7 โมง 7 8 9 10 11 4 ชั่วโมงไปที่ 0.8 หน่วยแสดงว่าได้ชั่วโมงละ 0.2 คร่าวๆนะครับได้ 0.7 หน่วยประมาณนี้ ชั่วโมงละ จุด <laughs> โอเคครับก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะฮะแต่ละวันได้วันละหน่วย2หน่วยนะฮะก็สะสมกันไปแผงตัวนี้มันแค่550นะครับคลิปก่อนหน้ากับกิจอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันแผง700วัตต์นะครับอันนี้550ก็ให้ไฟไม่เยอะครับ อัปเดตเวลานะครับ 11 โมงจะเที่ยงแล้ว 1.6 ครับ ไปแล้ว1หน่วยนะครับ จาก 7 โมงมาถึงเที่ยงไปแล้ว1หน่วยนะครับเดี๋ยวคำคิงดูนิดนึงสิ อุ่นๆนะครับวันนี้ไม่ร้อนครับวันนี้มีลมนะครับลมเข้าตรงหน้าต่างเนี่ยมันจะเย็น หน้าต่างลมก็พัดนะครับพัดลมตัวนี้ก็พัดไปทางโน้นนะครับสบายๆ 1.6 นะครับ เนี่ย มิเตอร์หมุนจวดจ้าดมากนะครับ 86.1 มาแล้ว1หน่วยตั้งแต่ 7 โมงถึงเที่ยงนะครับ โอเคครับรอให้ถึงเย็นนะฮะ โมงครึ่งครับ ดูครับ 1.5 1.6 แกว่งๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันแดดร้อนมากๆเลย นะครับ แดดร้อนมากเครื่องจะ drop ลงครับดูครับเห็นไหมครับแกว่งอยู่ที่ 1.5 1.6 นะครับ แต่ไฟเราไปที่ 1.5 หน่วยแล้วนะครับ สู้เขาต่อไปครับยังมีเวลาเหลือ มาน้อยแต่มานะครับ ดูนาฬิกาไม่ได้เลย ลูกค้าส่งข้อความมาโอเคครับเอาใหม่แป๊บ นะฮะ บ่ายโมงครึ่งนะครับ แดดเปรี้ยงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นแดดฝนนะแบบเนี้ยเพราะว่าช่วงบ่ายๆประมาณสักบ่ายสามนะครับฝนจะชอบตกที่นี่ โอเคครับสู้ต่อไปแล้วมาดูกันว่ามันจะได้ กี่หน่วยกัน บ่าย 2:46ครับเหลือ 1.2 ครับ อ่ะ เหลือ 1.2 ไปที่ 87.0 นะครับ เพราะว่าอากาศข้างนอกเริ่มครึ้มมีลมมาแล้วนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายอ่ะ ประมาณบ่าย 3:30 4 โมงเย็นเนี่ย 5 โมงเย็นฝนตกครับทุกวันเลย นะครับไฟก็จะมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคำคิงดูหน่อยว่า เป็นไงบ้าง ไม่ร้อนนะฮะนะครับไม่ร้อนเลย เพราะว่าแดดมันไม่แรงครับ ดูนะครับ เนี่ย ครึ้มแล้วฮะข้างนอก โอเคครับก็ไฟก็มาประมาณนี้นะครับก็ได้วันละ ตอนนี้ได้อยู่ละ2หน่วยผมคิดว่านะครับไม่ต้องไปรีวิวอะไรมาก ไม่ต้องไปละเอียดเป๊ะ เราเริ่มต้นด้วย 85.1 ก็ไปที่ 87 นะครับ กว่าจะค่ำนะฮะบ่าย 3 4 โมง 5 โมง แค่จุดหนึ่งนะฮะตรงเนี้ย นะครับ 7.1 ได้แน่นอน โอเคนะครับผมก็จะ ทำให้ดูแค่นี้ครับผม